ไม่ได้ ไปคุยกับท่านประธานกรรมาธิการคมนาคมนะครับซึ่งก็ในเรื่องการทางพิเศษ ทางคมนาคมก็ดูแล พี่น้องประชาชนได้เข้ามาใน เฟซบุ๊ก หรือว่าได้ร้องเรียนมาจำนวนมากมายนะครับจนเมื่อวานนี้ก็ทราบข่าวว่า ทางการทางไม่เติมเงินให้ใครแล้วครับ หยุดเลยครับงดเลยครับหลังจากที่มาแถลงข่าวเพราะรู้ว่า ประชาชนโดนไปอย่างนี้เราไม่ไหวที่จะต้องไป ให้เขาไปพบที่สำนักงานใหญ่บอกให้ไปเอาเงินคืนที่สำนักงานใหญ่นะครับอย่างที่กรณีก็ขอพูดอีกครั้งครับว่า ผมได้เติมเงินเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบสองนาทีเมื่อวันที่เจ็ดมาประชุมสภาเนี่ยแหละครับ พอเติมไป สองพันเก้าสิบ พอรถวิ่งไปเนี่ย ในเวลาวินาทีเดียวกันเนี่ยยี่สิบห้าด่านที่ว่าขึ้นในเวลาเดียวกันเนี่ยซึ่งก็เป็นปกติว่า เงินหายไป หนึ่งพัน กับสิบห้าบาทนะครับ ซึ่งบางคนบอกเติมวันเดียวพันหนึ่งพอเช้ามีเมสเสจเข้าไปในในโทรศัพท์บอกว่าคุณค้างเงินการทางอยู่ห้าบาทอย่างนี้ก็มีนะครับเดี๋ยวจะมีเมสเสจไปบอกว่าเงินค้างเงินค้างเงินค้างทั้งที่เงินเขาเนี่ยเพิ่งจะใช้ไปครั้งสองครั้งเองแต่กลับบอกว่าเขาเนี่ยติดเงินการทาง คนก็ได้รับพิเศษจำนวนนี้อย่างนี้มากมายนะครับเพราะฉะนั้นผมเห็นว่าเป็นปัญหาที่การทางพิเศษเนี่ยแหละครับโดยเฉพาะอีกเรื่องหนึ่งครับเรื่องช่องทาง Easy Pass เนี่ย ยกตัวอย่างด่านเล็กๆเนี่ย ด่านไม่กว้างเลยมี Easy Pass สองด่านแล้วก็จ่ายเงินด่านเดียวมันควรจะจ่ายเงินเนี่ยสองด่านและ Easy Pass เนี่ยด่านเดียวมากกว่าครับรถที่ไหนในโลกนี้เขาวิ่งขวาผ่านตลอดไปอย่างเดียวไม่ใช่เอา Easy Pass ไปสักสองด่านแล้วเหลือด่านเดียวให้รถติดนะฮะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยอยากให้แก้ไขด้วยนะครับที่มี Easy Pass ไปทั้งอยู่ทั้งหน้าอยู่ทั้งกลางอยู่ทั้งข้างแล้วก็มันมันมันไม่ถูกต้องผิดหลักสากลเขาเนี่ยก็อยากให้นอกจากแก้ไขเรื่องระบบตรงนี้แล้วเนี่ยก็อยากจะให้ท่านประธานกรรมาธิการคมนาคมเชิญมาแล้วก็แนะนำในเรื่องที่เรื่อง Easy Pass เนี่ยสังเกตไหมครับที่ไหนในโลกที่เขาอยู่ขวามือหมดวิ่งแล้วผ่านเลยผ่านเลยก็ใช้อันเดียวพอนอกนั้นก็จ่ายเงินกันไปแต่ประเทศเราอยู่ทั้งขวาบ้างอยู่ซ้ายบ้างกลางมามันมันไม่มีอะไรที่เป็นมาตรฐานนะครับเพราะฉะนั้นก็วันนี้ เลยเรียนเชิญท่านประธานกรรมาธิการคมนาคมนะครับมาร่วมกันที่จะแถลงนะครับแล้วก็ผมขอมอบหนังสือตรงนี้ไว้ที่ได้รับความเดือดร้อนโดยมีเอกสารที่ผมโดนมากับตัวนี่แหละครับให้กับท่านประธานเจือราชสีห์นะครับ